บ่จำเป็นต้องขอโทษอ้ายก็ทำถูกแล้ว เลือกคนดีไว้เฮ็ดแนว สิแค่เฮ็ดหยังคนอ้ายบ่ได้ฮักให้อ้ายไปบ่ต้องห่วงบ่ได้สำคัญปานนั้น ขอบคุณเด้อที่เคยฮักกัน ขอบคุณหลายๆที่ทำให้เจ็บ
สามารถรับชมรับฟังได้แล้วนะคะที่ YouTube Cat 9 Music นะคะสำหรับเพลงบ่ต้องขอโทษนะคะ กับคุณแม่จินตราพูลลาภฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
บ่จำเป็นต้องขอโทษอ้ายก็ทำถูกแล้ว เลือกคนดีไว้เฮ็ดแนว สิแค่เฮ็ดหยังคนอ้ายบ่ได้ฮัก ให้อ้ายไปบ่ต้องห่วงบ่ได้สำคัญปานนั้น ขอบคุณเด้อที่เคยฮักกัน ขอบคุณหลายๆที่ทำให้เจ็บ